แกะรอยใบปลิวค้าประเวณีตามจับเจ้าของกิจการ พนักงานและลูกค้าได้ยกเครือข่าย ตำรวจเกาหลีจับกุมผู้ต้องสงสัยเกือบ แปดสิบ คน หลังเข้มงวดปราบปรามใบปลิวผิดกฎหมายในรอบ สอง เดือน ตำรวจเกาหลีแถลงวันนี้ ยี่สิบแปด กันยาว่า จากการเข้มงวดตรวจสอบใบปลิวผิดกฎหมายในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา สามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยเกือบ แปดสิบ คนได้ โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาที่ผ่านมา ตำรวจกับทีมสืบสวนด้านธุรกิจทางเพศและหน่วยลาดตระเวนเคลื่อนที่ เพื่อตรวจสอบทุกขั้นตอน ตั้งแต่การผลิต การจำหน่าย การแจกจ่าย ไปจนถึงเจ้าของโฆษณา ผลการปฏิบัติการจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยาพบคดีรวมทั้งหมด หกสิบสอง คดี ได้แก่ หนึ่ง คดีแนะนำการค้าประเวณี แปด คดี สอง การจำหน่ายยาผิดกฎหมาย เก้า คดี สาม การติดตามหนี้ผิดกฎหมาย ยี่สิบห้า คดี สี่ การผลิตและแจกใบปลิวผิดกฎหมาย ยี่สิบ คดี และสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คนค่ะ ตัวอย่างคดีเด่นเช่น หนึ่ง ตำรวจจังหวัดชอนบุก ตรวจสอบใบปลิวผิดกฎหมายในย่านสถานบันเทิง พบผู้เกี่ยวข้อง และติดตามย้อนกลับไปถึงผู้ส่งทางไปรษณีย์ ทำให้สามารถจับกุมผู้ประกอบการค้าประเวณี หนึ่ง ราย พนักงาน แปด ราย และผู้ใช้บริการ ห้า ราย รวม สิบหก คน สอง ตำรวจปูซานพบผู้ประกอบการร้านพิมพ์ที่เช่าอพาร์ตเมนต์โดยไม่แจ้งทะเบียน รับงานจากธุรกิจค้าประเวณี และธุรกิจเงินกู้ทั่วประเทศ ผลิตใบปลิวผิดกฎหมาย สามารถจับกุมผู้ประกอบการร้านพิมพ์ ห้า รายค่ะ สาม ตำรวจโซลจับกุมผู้แจกใบปลิวโฆษณายาเถื่อน เช่นไวอากรา จากนั้นสอบสวนเพิ่มเติม จับกุมผู้บงการและผู้จำหน่ายอีกสองราย พร้อมยึดยาเถื่อน สี่ร้อยสี่สิบ กล่อง ตำรวจอธิบายว่าได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้แจกใบปลิวด้วยเทคนิคดิจิทัลฟอเรนสิก จนสามารถตามไปถึงผู้ว่าจ้าง และร้านพิมพ์ที่ผลิตพิมพ์ใบปลิว ทำให้จับกุมผู้เกี่ยวข้องเป็นเครือข่ายทั้งหมดได้ นอกจากนี้ยังบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการแนะนำการค้าประเวณี การจดทะเบียนธุรกิจเงินกู้ และการคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน เพื่อยึดและริบผลประโยชน์ที่ได้จากอาชญากรรมค่ะ จนถึงปัจจุบันมีการยื่นคำร้องเพื่อยึดและอายัดเงินก่อนฟ้อง เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้กระทำผิดนำผลประโยชน์ที่ได้ไปจัดการหรือหลบเลี่ยงก่อนคำตัดสิน และในช่วงเดียวกัน ตำรวจร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บล็อกสายโทรโฆษณาผิดกฎหมายกว่า เก้าพันหกร้อย สายค่ะ ผู้รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า ใบปลิวผิดกฎหมายไม่ใช่เพียงขยะ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของอาชญากรรมที่ใช้ล่อเหยื่อผู้เปราะบาง เข้าสู่ธุรกิจผิดกฎหมาย เราจะร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนอย่างใกล้ชิด เพื่อตัดรากถอนโคนปัญหานี้ต่อไป เครดิต ชอนนามอินโบ เครดิต Star Candy